โอ้ยทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับในเกม Roblox ด่านนี้ก็เป็นด่านที่เล่นง่ายมาก
ก็กราบสวัสดีทุกคนแล้ววันนี้ในเกม
แบบมันเล่นง่ายง่ายแต่มันกดกระโดดไม่ได้อะเนี่ยมันกดกระโดดไม่ได้
Roblox
ลัง บัด เออบุตรธิดา
นะผมขอเช็ดมือก่อน โอ้มันยากจัง
บุตรธิดา
กระโดดไปทีละขั้นนะ
บุตรธิดา
เออมันต้องอย่างนี้ดิ อดเกินว่ะ ก็เดินตรงไปดิครับใครจะไป หมดเกาะ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูอะไรดิ โอ้โหย มันจะ ล่วงมันอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บมันจะกระโดดเองนะ จากสัญชาตญาณตรงสีเหลือง ต้องเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สี แดงนั่นว่า อันนี้ก็จิ๊บจิ๊บนะทุกคน เราจะเล่นไปกี่ด่านเราจะเล่นไปยันนู่นนะ ไม่รู้มันไกลไหม น่าจะนานอยู่แหละนะคลิปอะ ก็นี่ไง เอาดันทำไมวะ
แต่ดี
แกดันทำไม
แล้วเขาไม่ทำ
คนดูเลย
แต่พี่ก็ลองแต่พี่ก็
ถ้างั้นเราเดินลงไปแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะ
พี่ก็ลองเหมือนกันพี่
คนเราไม่ต้อง
ขอพี่อยากรู้ว่า
รอรีอะไรแล้ว
ขอพูดคนเดียวพี่พูดแบบขอไม่ได้ยินเลย
นะ ทำไมด่านนี้มัน ผ่านยากจังวะ ตอนนี้โอเคทุกคนผ่านแล้ว กระโดดไปเลย อุ้ย ตกไปเลย มาดิ ด่านนี้มันดูนะโอ้ยแรงเกินแรงเกิน แรงเกิน โหดเกินว่ะ ด่านง่ายๆอย่างนี้เข้ามาทำไมวะ เออเนาะด่านง่ายๆ มันเหมือนแบบ เราอยู่กับที่แล้วมันก็ไปโคตรไวอะนะ ด่านนี้ก็ง่ายๆ ตายโอ้ง่ายๆเหรอ นี่ง่ายไหมล่ะ ง่ายจัดอะไม่อยากแอค ผมไม่อยากแอคหรอกเลยตกไปเลย สาวนางเวน โอ้ ม่วงเขียว เหลือง โอ้ไปเลย มันมาแล้ว ไม่นะฉันนั้น เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยวะ เดี๋ยว ขอถ่ายรูปแป๊บ เอาไปทำเป็นปกคลิป ใต้ปกคลิปแล้ว นะเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปฝั่งนี้นะ นี่ปกคลิป โอเคเรียบร้อยได้ปกคลิปแล้ว เอา เปิดมาก็ตาย ฮึบโอเค มันอีกแล้วเหรอ Happy birthday to you นอมาดียูยังสิปูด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 ู ไป อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ทำไมทำไมวะ โอเคผ่านแล้ว ตามนั้นผมเกลียดมากเลยอะเห็นไหม โดนะดีดูดูด่านนี้โคตรเกลียดเลย ต่อไปง่าย มาดิมาโอ้ยง่าย เอา เฮ้ย ด่านง่ายๆอย่างนี้พลาดเฉยเลย อะไรวะเนี่ย ทำไมเราเดินค่อยระวังหน่อยเออด่านนั่นแหละ
เอ้ยไม่ได้ดิสิว่านะ
ปึ๊บกระโดดไปง่าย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 ๆอู้ อะไรวะเนี่ยด่านเริ่มต้นวะเนี่ยโอ้ ง่ายเกินอ่ะทุกคน เอ้ยอีกแล้ว มาดิ โอ้ <laughs> ห้าวเลยมาดิ ปุ๊บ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  กดค้างไปเลยกดค้างไปเลย เดิน มาดิกระโดดกระโดดกระโดดคือแบบมันง่ายอ่ะ <laughs> ผมบอกไว้เลยนะใครจะมาเล่นด้วยเนี่ย ง่ายนะเพราะว่าผมมีเพื่อนแค่คนเดียว <laughs> มีเพื่อนแค่คนเดียวคือพี่อาร์ม นะ ที่ผมชื่อว่าอาร์ม เป็นคนที่ ชอบเล่นเกมเหมือนกัน ก็กระโดดไปเรื่อยๆนะ อุ้ยผิดลูกโหดเกิน อ๋อ โอ้โห มันก็ไม่ขนามืออะ มาดิ ผมไม่รางวัล มาดิ บัว เกินไปอันนี้ง่าย เดี๋ยวลาเยอะหน่อยผมชอบตกไม่รู้มันเป็นอะไรวะ ด่านเนี้ยโคตรง่ายเลยผมบอกไปก่อนนะ โคตรง่ายด่านนะ ด่านตรงนี้โคตรง่ายเลย อ๋อ เอ้ย โอ้โหทำไมมันกระตุกจังวะ มันลายตา อุ้ยโดนเฉยเลย มาดิ ไม่โดนตัวฉันหรอก มันไม่กระทบสะเทือนมันไม่สะทกสะเทือนอะไรฉันหรอก ว้ามาดิ ใกล้ถึงความฝันแล้วทุกคน อ๋อ จุดหัวด้วย ไม่น่าห้าวเลย ว้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อรู้แล้ว อันนี้ยากนะ <laughs> มันต้องกระโดดผ่านนะไม่รู้ตรงไหน อ้าวไปไปไปโอ้โหเอ้ย ใกล้ถึงด่าน นู้นแล้วนะเอาอ๋อ <laughs> อ๋อแล้วก็โดดไปข้างๆอย่างรัวๆเลยดิเออ อันนี้ง่ายนะ แล้ว โดดไปข้างๆยาวๆอ่ะแบบนี้ อะไรวะ คอมเมนต์แล้ว พี่ไหนบอกมันง่าย โอ้ ยากมาก จริงๆ โคตรยากเลย อะไรวะเนี่ย จะบอกนะวนกลับมาด่านเดิมอ่ะโอ้ใช่ มาดิ อีนี่อีนี่โอ้ยโอ้ย ผ่านแล้ว มาดิ อุ้ยง่ายว่ะด่านนี้ง่าย มาโคตรง่ายตอนเนี้ย ผมเอาปกคลิป อันนี้ดีกว่า คือแบบโคตรง่ายอะตอนนั้น เอาติด <laughs> ติดแล้วก็ร่วง ก็ไม่ใช่ดิไม่ได้ร่วง ตายผู้ผิด เอาดิ โอ้โห11 นาที11 นาทีก็ มาถึงด่านนี้แล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคน ใกล้ถึงความฝันแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วอ่ะเอาถึงแล้วมั้ง เอา อ๋อถึงแล้ว วู้ถึงแล้วอ่ะ ไปยิงขึ้นมาไปยิงขึ้นมา ไม่ผู้สร้างโอ้โห เท่กันจังวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สีเหลือง yellow speed โอ้ ทำไมมันช้าจังวะ speed 100 มาเลยอะ ไหนดูดิ โอ้ ตาย โอ้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้ผมหน่อยพี่ ทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้า ว้าว สนุกมาก